Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่ไฮโลไทยนะจ๊ะช่วงนี้มันเล่นง่ายผู้ชมนะก็ลองมาจัดกันดูเล่นแม่งหนักๆเลย เวลาเล่นนะผู้ชมนะบาคาร่านี้ต้องรีบเอารีบหนีเล่นเต็มที่อย่าเกิน5ไม้ถ้าชัวร์ๆนะ แค่ผิด2ไม้ติดนี่ก็พิจารณาได้ละอย่าฝืนนะถ้าผิด2ไม้ติดควรที่จะหนี มารอดูว่าผมนะทุน 20,000 จะรอดหรือเปล่าขอแบบจัดไม้หนักสัก 2-3 ไม้แล้วกันมา อันนี้ก็เล่นของนักค่าย168 Dragon นะจ๊ะ มา รอดไม่รอดหุย11ต่ำ11น่าคิด11สลับต่ำแน่ๆเลยว่ะ ลองดูนี่ไม้หนักไปเลย อันนี้ก็เล่นตามสเต็ปไฮโลไทยเลยนะคือดักเอี่ยวต่ำ2ต่ำ3ต่ำเอี่ยว2 3เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไฮโลตัวนี้มันจะไม่มี6ต่ำนะไม่มี6ต่ำ5ต่ำก็ไม่มี มา ปึ๊บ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 เรียบร้อย โดนไหมล่ะ เอาโดนวะเอาแต่มันค่อนข้างที่จะสมองช้าหน่อยนะชมนะไอ้เซ็กซี่ไฮโลเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเราได้ตั้งนานละแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นโชว์มันต้องเหมือนไปคำนวณหรือว่าไปกดเครื่องคิดเลขอะไรเนี่ยแหละ บวกมา10กว่าเคครับผมนะ เอาเลยเว้ยรอดละ ตอนนี้อยู่ 32,000 ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วแหละต้องเล่นไปด้วย save ไปด้วยถ้าไม่ไหวอย่าฝืนเด็ดขาดนะกับบาคาร่า บาคาร่าไม่เหมือนอะไรนะบอกไว้ก่อนไม่เหมือนอะไรนะ เพราะว่าการที่เล่นบาคาร่านี่บอกได้เลยนะยิ่งเสียแม่งยิ่งใจร้อน ยิ่งชอบทบเอาง่ายๆเสียตานี้ทบอันนี้อย่าไปเล่นนะอย่าไปฝืนแบบนั้นถ้าเกิดว่าเราบวกเราค่อยทบก็ได้แต่เสียอย่าทบนะขอร้องเลย ถ้าเสีย2ไม้ติดเลิกเปลี่ยนเวลาเล่นใหม่อันนี้ดีสุดละแต่ถ้าเสีย2ไม้ติดไม้3ไม้4ไม้5จนถึงไม้ที่10แม่งก็โดนอ่ะ คือว่าตอนนั้นไอ้สถิติมันไม่ตรงใจไง มับมับมับโดนอีกแล้วโอ้ยไม่กล้าใส่หนักว่ะโอ้ย น่าเสียดายว่ะ ไม่กล้าจัดหนักไง โอ้ยลองใส่ไปสัก10,000เนาะพอได้สัก40,000อ่ะบวกมา1,400ก็ยังดีครับผม ดีกว่าไม่บวกเลยตอนนี้อยู่34,000ละ เห็นไหม2ตัด2ตัด2ตัด ต่ำไหล2ตัดเปลี่ยนต่ำไหล2ตัดเปลี่ยนแล้วแม่งมา2ครั้งละ ครั้งที่3จะตัดหรือเปล่าวะนี้น่าคิด เอาตามมาละตัดดีกว่าเนาะ คอยดูนะ รอดูจะรอดไม่รอด ไอ้ใจจริงอ่ะอยากเล่น11ด้วยซ้ำไม่อยากใส่สูงแต่กลัวมันจะมาสูงแล้วเราเสียเปล่าไงก็ดักไว้แบบนี้แล้วกันเนาะ ถ้าเข้า11ก็กำไรน่าจะมีอุ้ยคูณไม่ติดเลยวะ ปึ๊บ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 โอ้โห แม่งเอ้ยเอาเอ้ย ไม่ไหวว่ะโอ้โหเนี่ยพอมันไม่เข้าตาเราแล้วมันเริ่มอ่านยากใช่ไหม ปกติมันจะตัดขึ้นแต่คราวนี้มันไหลมาคราวนี้แม่งคิดยากเลยถ้ามันเริ่มคิดยากอย่าฝืนนะบอกไว้ก่อนว่าอย่าฝืนเด็ดขาด ถ้าฝืนไปนี่สมมุติว่าเราจะชิงตัดเผื่อมันไหลยาวเลยอันนี้อ่านยากเลยคือมันไม่ได้ตรงแบบเดิมละเราก็หนีครับผมนะดีที่สุดแล้วเนาะก็ไม่ได้ไม่เสียครับผมนะคืนทุนนะผมเนาะก็ขอตัวลาแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ